ไม่ดึงเหนื่อยเลย
เออเออฮะยังไงเอาพี่เนี่ยพี่ไม่แน่เอาพูดนิดนึงดิ
ไม่ได้ไม่ได้พูดเลยไม่ได้
ก็
ฮะ
ก็ต่อยชนะไวไปนิดนึงครับ
โอ้
ยังเล่นยังเล่นได้ไม่อิ่มเลยครับ
ยังไม่อ๋อเล่นได้ไม่อิ่มนั่นแสดงว่าเล่นได้บ้าง ใช่ไหมวันนี้มันน็อกเขายังไงเอาน็อกเขาท่าไหนเอา
ก็อ่านเกมมาก็เขาโดน
ไม่ดึงเลย
หมัด
ฮะ
แทนที่จะดึงแชมป์
โอ้ยเดี๋ยว
ไม่ดึงเลย ดึงหน่อยก็ยังดี
วุฒิไก่
รีบกลับไปซ้อมใหม่ครับ
อ๋อไปซ้อมเรียกไปซ้อม
ฮะ ชนะ
อ๋อเรียกไปซ้อม
ชนะมากี่ไฟต์แล้วดีกว่า
กี่ชนะกี่ไฟต์แล้วเอา
ใช่ครับวันนี้ก็น่าจะเก้าเก้าไป
เก้าไฟต์ติดแล้วเหรอเอาอย่างนี้ก็ต้องหวังเอ่อน้ำมวยยอดเยี่ยม
ไม่แต่ยัง
ปีนี้ดิ
ไม่ไม่ได้ชกอย่างเดียวครับมี
อ่าอ่าไม่ไม่ไอไอภาพรวมหมู่ของไอ้น้ำมวยยอดเยี่ยมของเอ่อทั้งกอททั้งของสมาคมเก้าไฟต์ติดแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยหนู
อ่ะขอบคุณใครบ้างขอบคุณใครบ้าง
ทำไมทำไมเออ เอาบอกให้ไหมอ่ะอ่ะ
ขอบคุณ ฮะ
ฮะ
ก็ขอบคุณเด็กไทยครับที่เป็นผู้สนับสนุนครับ
อ่ะ เออใครอีกอ่ะพี่ไม่แน่เอาพี่เจี๊ยบ
ไปเชียร์พี่มีแน่
อาชุนพี่เดีย
นะ
ขอบคุณพี่เดียด้วยครับ
อาชีพเท่าไหร่ครับเดี๋ยวพี่พี่เจี๊ยบ
ก็สองหมื่นครับสองหมื่น
วันนี้ สองหมื่นบาท โอ้โหไอ้ไปน็อกเขายังไงเอาเดี๋ยวถามก่อนเพราะเราก็ไม่ไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้เนี่ยฮะ
ก็เห็นตอนแต่ว่าเขาโดนหมัดท้องโดนท้องไม่ได้ครับก็
อ๋อโดนหมัดไม่ได้
เน้นเน้นที่เน้นท้อง
โดนหมัดไม่ได้
อืม
โอ
ที่เตะ
้
ครับผม
ตกลงหมัดใช่ไหมหรือเตะ
ก็มีหมัดด้วยมีเตะด้วยครับ
อ๋อมันก็
ฮะ
อ๋อทุกอย่างทุกอย่าง
ครับผม
อ่านะคุณทิไกรตอนนี้เนี่ยชนะมาเก้าไฟต์แล้วนะ วางแผนยังไงต่อไปในชีวิตของตัวเอง
ก็เอาแขนครับ
อยากจะยังไง
ก็
ชิงแชมป์
อยากชิงแชมป์ช่องเจ็ดครับ
อยากชิงแชมป์ช่องเจ็ดเอารุ่นไหนดี
เอ้า รุ่นไหน
เล็งรุ่นไหนไว้
ที่โชคดีที่สุดอ่ะ
เออ
ถ้า
มีไหม
ที่แรกก็เล็งร้อยสามห้าแต่ร้อยสามห้า
ร้อยสาม
น่าจะแบบ
มันใหญ่ไปเหรอ
แบบสูงไปครับ
อ๋อแสดงว่าต้องขึ้นไปเลยร้อยสี่สิบดิ
เพราะเพราะ ใช่ครับเพราะว่าผมน้ำหนักก็เจ็ดสิบแล้วครับ
ร้อยสี่สิบต้องเจอเพื่อไทยเมื่อกี้เลย <laughs> รุ่นใหญ่ไป
อ่า
ร้อยสี่สิบ
มันร้อย
เสียเปรียบไหมถ้าถ้าเกิดขึ้นไปชก
ถ้าถ้าผมจะถ้ามีแบบชิงแชมป์ก็ประมาณสักสามเจ็ดสามแปดได้
ร้อยสามเจ็ดสามแปดมีไหมไม่มีนะ
อืม
อ่า
มีร้อยมีร้อยสี่สิบ
มันน่าจะมีแบบว่า
กับร้อยสาม
ถ้ามีนะ
ครับ
ก็จะร้อยสามเจ็ดกินช่าง
อ๋อประมาณนั้น
ร้อยสี่สิบน่าจะประมาณนี้แหละ
เออนั่นน่ะอย่างนั้นมากกว่า
อ๋อ ถ้าเกิดมีก็น่าจะเป็นประมาณนั้น พี่เจี๊ยบมองว่าถึงเวลาชิงแชมป์ยังครับก้าวไฟไม่แพ้ใครเลย
ผมก็มองกันแล้วแต่โปรโมเตอร์ต้นสังกัดเขาเลยครับ
อ๋อแล้วแต่แล้วแต่ทางโปรโมเตอร์ชุนกับโปรโมเตอร์เดียเนาะ
นะ
อ่ะทีนี้มามาฉีดให้เนาะ
เอาเอาเอา เอาแล้ววันนี้เอานี่ครับภาพสวยๆเลย นี่ครับทั้งพี่เจี๊ยบทั้งพี่เมน่าก็มอบอัดฉีดให้น้อง
อ่า อ่า
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
สองหมื่นบาทเอาละครับนี่ครับ
พี่เล็กถ่ายรูปหน่อยพี่เล็ก